สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Shaman King Master of Spirit ภาค 2 นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์ม Game Boy Advance นะครับ ซึ่งผมได้ทำการกลับมาเล่นเกมนี้ใหม่เพราะว่า เมะของ Shaman King ฉบับรีเมคเนี่ยใกล้จะมาแล้ว ผมก็เลยจะลงแดงแล้วรอไม่ไหวนะครับ เลยอยากเล่นเกมก่อน ซึ่งเกมที่ผมจะมาแนะนำเป็นเกมที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Game Boy ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะเจ้าเกมนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นเกมที่ติดอันดับตลอดกาลเลยในหมวดหมู่ของเกมเกมบอยอ่ะที่เราควรจะได้เล่นในวัยเด็กนะครับ ซึ่งนอกจากเนื้อเรื่องมันจะยาวแล้วเนี่ย ฟังก์ชันต่างๆ ระบบของเกมเนี่ยมันน่าสนใจและมันก็สนุกนะครับในยุคนั้นมันมีความหลากหลาย เหมือนเราได้ดูอนิเมะ ในสมัยนั้นเรื่องเรื่องหนึ่งได้เลย ขอแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับ Shaman King แล้วก็เกมนี้เนี่ย สนองนี้สำหรับแฟนๆ Shaman King ได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ลุยกันเลยนะครับ จะเริ่มที่ New Game นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มี save เลยนะ ก็จะเริ่มที่ระดับ normal ก่อนนะครับ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะ ผมขออนุญาตข้ามนะครับ เปิดเริ่มเกมมาเนี่ยก็จะมีอามิดามารุอยู่กับซากุระโยนะครับ จะมีเจ้าฮาโอนะครับ โอเค ผมขอข้ามเนื้อเรื่องไปแล้วกันนะ จะมาเข้าเนื้อเรื่องเกมหลักกันเลย โอเค ไปลุย skill slot ของเราจะมี อามิดามารุธรรมดานะครับ อันนี้ผมเล่นใน Emulator นะครับ ก็คือปุ่ม Z ฟัน X กระโดดนะครับ ส่วนตัว S เนี่ยก็จะเป็นการกดปุ่ม L ของฉบับ Game Boy นะครับ เดี๋ยวในอนาคตมันจะมีปุ่ม L นะครับ ก็คือสล็อตของเราสามารถใส่ความสามารถถึงใส่วิญญาณได้2ดวงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ทำการฟาดเจ้าโครงกระดูกลูกกระจอกไปก่อนนะครับ โอเค แรกๆยังไม่มีอะไรนะครับ เป็นการเดินฟาดมอนธรรมดานะครับ นี่เฉือนไป damage 20 กว่าถือว่าแรงแล้วต้นเกมนะครับ <laughs> เฉือนไป โอ้ย โดน ส่วนหลอดเลือดของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือดลด มากน้อยแค่ไหนนะครับ เวลาเรากำลังจะผ่านไปในโซนต่อไปของ ในด่านนะครับ มันจะทำให้เลือดของเราเนี่ยฟื้นเกือบครึ่งหลอดนะครับ อย่างดูครับเนี่ย ถ้าผมเลือดลดไม่เยอะมาก ผมก็จะเลือดกลับมาเต็มหลอดเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราเปลี่ยนมาเจอมอนเจ้ายักษ์แล้ว เราเปลี่ยนโซนวิ่งแล้วนะครับ จากค้างคาวกับเจ้ากระดูกก็จะกลายเป็นมีเจ้าพวกยักษ์นี่มาด้วย เล่นใน Emulator ก็อย่าสับสนนะครับ ปุ่มกระโดดกับปุ่มตีนะ ว่าปุ่มมันอยู่ใกล้กันนะ โอเค ผมจะไปเก็บกล่องก่อนแล้วกัน โอ้ย นี่เนี่ยฟันแม่งเลย นะ ชอบเผลอ <laughs> ผมนี่แหละชอบเผลอ เหวนี่ก็ตกได้นะครับ ก็จะมีอามิดามารุช่วยไว้นะครับ ผมจำลองไว้ก่อนนะ ทุกคนจะได้รู้แต่ความจริงแล้วเนี่ยพลาดเอง ก็ acting เหมือนกันแหละ <laughs> โอเค เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค มา อามิดามารุฟาดไปที นี่ มอนแรกๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกกระจอกอะ่ะ เป็นแค่มอนประกอบฉากนะครับ โอเคผมจะตายแล้วตอนเนี้ย <laughs> กดปุ่มล่างนะครับก็จะนั่งย่อลงได้ โอเคเราผ่านโซนนี้แล้ว สังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าเลือดผมลดไปเยอะๆเนี่ยผมจะฟื้นเลือดไม่เต็มหลอดนะครับ มาโอเคเรามาถึงโซนต่อไปนะครับโอเคเลือดผมก็จะเหลือน้อยนะครับน้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ครึ่งหลอดนะ มอนพวกนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรมากมีแค่เจ้ายักษ์ตัวนี้แล้วก็ค้างคาวที่คอยบินไปบินมาไอ้เจ้านี่ก็จะ สังเกตที่มอนเนี่ยมันจะมี ขอบสีน้ำเงินนี่คือมันจะมี soul นะครับเราสามารถเอา soul นั้นมาใช้ได้แต่ว่า เกมนี้มันหลากหลายตรงที่ว่ามันมี combo ด้วยนะครับทุกคน ฟันวืดช่างมัน <laughs> combo การกด soul วิญญาณนะครับ นี่แหละคือความสนุกของเกมนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอข้ามไอ้เจ้าลังนี่ไปก่อนนะ ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ เพราะว่าฟันแล้วเนี่ยดูอะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันก็จะหลุดปึ๊ดแล้วถ้าเราเผลอไปโดนปุ๊บเลือดเราจะลดทันทีเลยนะ โอเคผมเปลี่ยนโซนแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุด checkpoint นะครับเราก็สามารถ save เกมได้ แล้วก็ save เลยนะครับ stage แรก ต่อมาจะเปลี่ยนโซนเป็นพื้นที่ทะเลทรายแล้วนะครับ โอเค สังเกตนะครับว่าจะมีของอยู่ข้างบนนี้นะครับมันคือถ้าเราเก็บได้ครบตามชิ้นส่วนเนี่ย มันจะเพิ่ม หลอดเลือดเต็มนะของเลือดเราได้ สังเกตที่เลือดของเราที่หลอดสีเหลืองทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าเราเก็บครบ4อันเนี่ยเมื่อกี้เราเก็บจาก1ได้4แล้วนะครับ1ใน4เนี่ยแหละ เก็บครบปุ๊บเราจะมีเลือดที่มากขึ้นเราก็จะอึดขึ้นตายยากขึ้นนะเพราะว่าเราเลือดเยอะนั่นเองนะครับ โอเค ขึ้นไม่ได้มันมีโซอยู่ข้างบนนะ อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับได้โซคันตะมานะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวนะครับว่าโซแต่ละอย่างมันใช้ยังไงบ้างนะแต่ตอนนี้ผมจะขอลุยเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับ นี่ไม่มีอะไรมากนะแล้วก็ตีมอนลูกกระจอกไปก่อน เราจะเจอบอสเร็วๆนี้นะครับ โอ้ย โอ้ย นี่แน่ ยังไม่ค่อยแรงมากนะครับ มันจะเจอของจริงในช่วงแรกก็คือห้องบอสนั่นเองเลยครับ นี่ก็เล่นชิวๆนะครับ ฟันฟัน ลงศพเหรอ ฟันให้ระเบิดเลย ฟัน พยายามเดินสำรวจ map นะครับเกมสมัยก่อนของเวอร์ชันเกมบอยเนี่ยมันค่อนข้างจะมี Easter egg หลบอยู่ ไม่น้อยเลยนะครับมันเยอะมากนะครับโอเคเราเปลี่ยนโซนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องบอสนะครับ บอสคนนั้นก็คือ ผม save เกมก่อนไปลุย พ่อของเรานั่นเองนะครับ นี่ไง อาซากุระเหมือนกันนะครับ มา เจ้าหินที่ขยับไปมานี่ก็จะทำให้เรา ไปหาพ่อได้นะครับ นี่ พ่อจะส่งร่างเงามานะเป็นหมา ร่างจริงอยู่ข้างบนนะครับ พ่อจะหายตัวนะครับ เราต้องคอยเปลี่ยน แล้วก็พยายามตีลูกกระจอกให้หมดด้วยมันจะทำสร้างความรำคาญให้เรา ฟัน อันนี้เป็นหมานะ ร่างจริงอยู่ข้างบนนะครับ ต้องค่อยๆขึ้น ค่อนข้างกวนตีนนะครับ <laughs> ขออนุญาตพูดคำนี้เลยนะ เราต้องรีบตีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ เกะกะแมปมากๆ นี่เป็นหมา ร่างจริงอยู่นี่นะ โซผมหมดนะ ผมไม่สามารถใช้อมิดามารุฟาดได้ แต่ตอนนี้ใกล้ตายแล้วล่ะ ใกล้หมดหลอดแล้ว จะชอบอยู่ที่เดิมนะ ส่วนพ่อของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าใกล้ตายแล้วเนี่ย จะมี skill พิเศษ เหมือนเป็นยัน ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่า <laughs> นี่เป็นเงานะ อ้าว ตัวจริงไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหม ท่านี้นะครับ นี่ก็จะฉีดปีด <laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็ยังดูง่ายๆนะครับ ลูกเล่นยังไม่มีอะไรมากนะ ทีนี้เราได้ skill มาแล้วนะครับ คือถ้าเราเก็บครบ4เนี่ย เราก็จะได้ full หลอดการใช้ soul ที่เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราชนะบอสแล้วเนี่ย เราก็จะได้หลอดเพิ่ม แล้วก็ หลอดการใช้ soul เนี่ย เต็มหลอดเลยนะครับ เป็นของรางวัลในการผ่านด่าน กับการเคลียร์บอสนะครับ เราจบการต่อสู้กับพ่อของเราแล้วนะครับ พ่อของเราก็จะให้ soul มาดวงหนึ่งนะครับ นี่ เป็นยามากามินะครับ เดี๋ยวจะรีวิวใน part หน้านะครับ ว่า soul นี้สามารถใช้อะไรได้ <laughs> เราก็จะเจอเจ้าริวดาบไม้นะครับ แต่ว่าตัวละครบางตัวในเกมนี้เนี่ย ก็จะถูกเรียกในชื่ออื่น ที่เป็นชื่อฝรั่งหน่อยนะครับ จะได้ soul นี้มาฟรีนะครับ soul นี้เป็น soul ของริวดาบไม้นะครับ เราสามารถใช้ soul นี้เนี่ยเพื่อผลัก เจ้ากล่องใหญ่ๆเนี่ยเพื่อไปโดนสวิตช์ในด่านถัดไปได้ครับ ทำให้สวิตช์เนี่ยมีบันไดเลื่อนลงมาให้เรานี่เอง ได้ soul มาฟรี1ดวงครับ สำหรับริวดาบไม้ โอเค เคลียร์บอสไปแล้ว1รอบนะครับ มันจะมีทางแยกให้เรา2ทางครับ แต่เราก็ต้องเดินสำรวจให้ครบทุกทาง ส่วนทางนี้เนี่ย ผมจะยังไม่รีวิวนะครับ ผมจะขอพัก part 1ไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับช่องของผม Sky Archer Studio นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป part ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้า สวัสดีครับผมทุกคน